สวัสดีครับช่องมอร์แกน แชนแนลนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เดินชมเที่ยวสวนสาธารณะนะครับ วันนี้จะพาทุกคนรีวิวเก็บมะขามป้อมกินนะครับ มะขามป้อมต้นใหญ่มากครับกินแค่ลูกสองลูกก็ พอแล้วนะครับ วันหนึ่งครับ วันนี้จะพาทุกคนชวนดูต้นมะขามป้อมต้นยักษ์ใหญ่นะครับลูกเต็มต้นเลยครับสูงมากนะฮะ ไม่สามารถ ปีนขึ้นไปได้หรอก ถ้าอยากกินต้องเอาไม้เพี้ยงเอานะครับ สรรพคุณของมะขามป้อมมันทุกคนก็รู้นะ วิตามินซีสูงนะครับ ละลายเสมหะนะครับชุ่มคอครับ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาเก็บมะขามป้อมต้นยักษ์นะครับพารีวิวชมมะขามป้อมแล้วก็มะขามป้อมดกๆนะครับผมไปดูกันเลยครับ ก่อนจะเก็บมะขามป้อมก็ นี่ครับดู ต้นเขานะครับ ชัดมากเลยฝั่งเนี้ย รากเขาไปไกลนะดูรากเขา นึกว่าแต่รากต้นมะขามป้อมไปไม่ไกลนะ อันนี้ก็เป็นรากอันนี้ก็เป็นต้น มะเฟืองนะครับมะเฟือง รากเข้าไปไกลเหมือนกันนะต้นมะขามป้อมนะเนี่ยต้นยักษ์ต้นใหญ่เลยเนี่ย ตั้งแต่ เกิดมาก็เพิ่งเห็นต้นมะขามป้อมต้นนี้แหละใหญ่ที่สุด ที่อื่นมันมีเยอะอยู่แต่ผมไม่เคยเห็นนะผมเพิ่งเห็นต้นนี้ เมื่อก่อนมันอยู่ตามปงตามป่ามันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะมันก็ใหญ่พอดีพอดี <laughs> มันใหญ่มันสูงนะอยู่ในสวนสาธารณะมัน แบบดินดีนะต้นมันก็เลยเนี่ยลูกมันก็ร่วงเต็ม หรือคนอื่นเขาเก็บมันร่วงหรือเปล่าไม่รู้นะ ดูครับจะมารีวิวให้ชมตืดสูงมากเลยครับทุกคน20 เมตรได้ ลูกเต็มต้นนะครับเนี่ยมองอย่างนี้มองไม่ออกหรอกแต่ว่ามองตาเปล่าเห็นเต็มต้นเลยครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูลูกนะครับ เนี่ยฮะลูกเต็มเลย กล้องผมไม่เท่าไหร่หรอก เนี่ยนะครับ ลูกเยอะพอสมควรนะเยอะนะ ยังไม่แก่เต็มที่มันก็เริ่มแก่แล้วล่ะแต่ลูกก็เยอะนะ กินไม่หวานไม่ไหวแล้วบนต้นเต็มนะครับ เต็มเต็มแล้วมันร่วงก็เยอะนะครับร่วงตั้งแต่ลูกมันอ่อนแล้วนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวจะพาเก็บนะครับ เก็บชิมนะครับ เนี่ย กิ่งนี้ก็ต้องกระโดดเอานะ ถ้าอยากได้ต้องกระโดดเอา <laughs> มันก็เริ่มแก่แล้วนะครับ <coughs> ต้นเหยียดตรง มีกิ่งก้านสาขา นี่นะครับ พอให้ชิมได้อยู่นะครับ นาน ลูกใหญ่ลองลูกใหญ่นะครับ เอ้ยเจ้า โอ้ยลูกนี้เน่า เก็บลูกดีๆไม่เก็บลูกเน่า เนี่ยทุกคน นะ มันแก่แล้ว เดี๋ยวนะ เออ3 ลูก4 ลูกก็พอแล้ว เต็มต้นนะครับฝั่งนู้นนะ นู่นกิ่งโน้นนะเยอะแยะเลยนะ กิ่งเนี้ยนะครับเยอะแยะเลยฮะกิ่ง ถ้าอยากกินเอาไม้มาปรับเอาก็ได้แล้วครับ นะได้แล้วก็ได้ประมาณเนี้ย เดี๋ยวมากินกันเลยครับ ชุ่มคอ <laughs> ชุ่มคอชื่นใจลูกมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ มันมีแมงหรือเปล่านี่ธรรมชาตินะอย่างนี้แหละ เอ๊ะประเทศอะไรเวียดนามหรือเปล่า ต้นแบบไม่ได้สูงนะมันขดัดมันอยู่แบบพุ่มๆมันมีแต่ลูกมันเลยนะ มันมีแต่ลูกมะขามป้อมเลยแบบลูกใหญ่ๆอ่ะ แบบมันเยอะมากอ่ะมันเยอะมันมีแต่ลูกเลยไม่รู้เขาปลูกยังไงพันธุ์อะไรฮะ อู้มันเยอะจริงๆนะ แบบเขาปลูกเป็นสวนมันไม่มีใบเลยนะมีแต่กิ่งมันเลยที่มันโน้มน้าว ลงมาครับมันมีแบบ ลูกใหญ่ๆแบบเก็บ <laughs> เก็บแบบต้นหนึ่งก็คือว่าหาบไปเลยนะครับลูกมันอ่ะหาบขายไปเลยนะครับ แต่บ้านเราในพันธุ์เล็กๆอย่างนี้ผมชอบพันธุ์เล็กๆอย่างนี้แหละ ครับได้มา4 ลูกแล้วครับเดี๋ยวจะมาชิมมะขามป้อมนะ <laughs> สมัยก่อนกลืนนะสมัยนี้กลืนไม่ได้ ตอนสมัยเด็กๆนะพริกเกลือนะ ตำพริกเกลือ ไม่ได้มีน้ำตาลนะ แบบ สมัยเด็กเด็กน้อยสมัยก่อนนะ ตำพริก จะพริกแห้งหรือจะพริกสดก็ตำไปพากันตำใส่ 4-5 เม็ด ใส่เกลือ2 ช้อน ใส่กระเทียม 2-3 กลีบ แล้วก็ผงชูรส นี่คือแบบ อร่อยมากเลยนะนี่คือแบบภูมิปัญญาของเด็กน้อยเราสมัยก่อน <laughs> ตำพริกเกลือแบบใส่กระเทียม <laughs> ใครไม่รู้ลองใส่ดูบ้างนะ <laughs> ใส่กระเทียมแล้วก็มาจิ้มกับอะไรก็ช่างเถอะจิ้มทุกอย่างเลยที่กินได้อะ นี่คือ มะขามป้อมก็กินมะขาม ธรรมดาก็กินนะมะขามเปียกมะขามไอ้ เปรี้ยวๆอ่ะกินทุกอย่างอะไรที่เป็นมะขามอ่ะ เม็ดมันแก่แล้วนะครับ วิตามินซีสูงนะครับขามป้อม ชุ่มคอ เมล็ดแก่แล้ว แก่จนขึ้นไหนนี่แล้วครับมีเม็ดเม็ดแล้ว ตอนมาวันนั้นเม็ดยังอ่อนนะครับเคี้ยวแบบกัดปุ๊บขาดปัดอะไรมันเคี้ยว คือมันยังไงนี่แต่นี่มันแก่แล้วนะครับเนี่ย ถ้ามันยิ่งแก่มันก็ยิ่งอร่อยครับความหวานมันจะมีมากกว่าอ่อนนะครับ ก็ปุ๊บน้ำมันก็จะ เปรี้ยวแต่เปรี้ยวไม่มากแต่มันจะหวานในปากเยอะนะถ้ามะขามป้อมแก่นะ ชุ่มคอ บ่ไหวเก็บไว้กินต่อวันหลังครับ บรรยากาศตรงโน้นมีเยอะนะครับ ผมเคยไปรีวิวไลฟ์สดให้ชมแล้วตรงนั้น มีอยู่10 ต้น มะขามป้อมเท่านั้นเลยน่าจะปลูกนะ กิ่งฝั่งนี้เยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวไปดู กิ่งฝั่งนี้เยอะนะครับลูกมันทั้งนั้นเลยนะ สายตาดีก็มองเห็นนะครับเพราะกล้องผมไม่ชัด <laughs> มันก็มีทั้งต้นนั่นแหละ <laughs> ต้นใหญ่ กล้องผมไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เห็นว่าเนี่ย เยอะครับน่า ซูมแล้วนะเนี่ยซูมได้ขนาดนี้แล้ว มากมายก่ายกองนะครับมะขามป้อม มากินได้ทั้งปีแล้ว <laughs> ไม่มีใครเก็บกินหรอก เนี่ย ไม่ต้องปีนให้เสียเวลานะไอ้นี่เอาไม้เขวี้ยงเอา แล้วเหยียบใกล้ๆนี่ก็เหยียบเด็ดกินได้มะขามป้อม ประโยชน์มีมากมาย มาดูต้นฝั่งนี้บ้างนะครับ ลูกก็โตใช้ได้แหละครับวันนั้นผมเก็บยังอ่อนอ่อนอยู่เนี่ยก็ใช้ได้นะครับ ลูกก็ดกพอสมควรนะครับนะ ลูกมะขามป้อมทั้งนั้นเลยครับ มะขามป้อมธรรมชาตินะไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ยามันก็โตเท่านี้ธรรมชาติธรรมชาติ สมัยก่อนอยู่ตามห้วยไร่ห้วยนาท้องไร่ท้องนา ลูกมันก็ใหญ่อยู่นะผมว่ามันใหญ่กว่านี้นะ มันอยู่ที่พันธุ์หรือเปล่า เต็มต้นนะครับ พอได้กินนะฮะ พอได้กิน ขามป้อม เนี่ย กิ่งนี้ดกใช้ได้ครับ เฮ้ยดองมันอร่อยไหมเนาะมะขามป้อมเนี่ยก็ได้ ดูนะครับทุกคน ใครอยากกินก็มาเก็บเอาเด้ออยู่สวนสาธารณะจังหวัดสุรินทร์นี่แหละฝั่ง สายปราสาท เส้นปราสาทเส้นเพื่อปราสาทครับ สวนสมเด็จ กิ่งข้างบนนั้นก็เต็มเลยลูกเยอะเหมือนกันนะ กินไปหลายลูกแล้วครับ จนรู้สึกหวานในลำคอแล้วนะครับ เปรี้ยว เดินในสวนนี้นะคุ้มครับ หนึ่งได้ชิมผลไม้ หลายชนิดอยู่มะขาม มะเฟืองมะขามป้อม ถ้าหน้าฤดูมะม่วงอาจจะได้ชิมด้วยก็ได้มะม่วงอยู่เต็มเลยนะ